คุณเคยสัญญาตัวเองไหมว่า เทอมนี้แหละ ฉันจะทำงานวิจัยให้เสร็จ แต่พอผ่านไปหกเดือน คุณก็ยังติดอยู่ที่บทที่สองอยู่เลยใช่เลยค่ะ ฉันก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน และมันไม่ใช่แค่เพราะงานมันยากนะ ส่วนใหญ่แล้วความล่าช้ามาจากห้าเหตุผลลับๆค่ะ เรามาดูกันทีละข้อดีกว่าแล้ว ฉันจะบอกวิธีเร่งสปีดให้คุณเอง ข้อแรกไม่มีแผนที่ชัดเจน ถ้าคุณไม่ได้กำหนดเวลาไว้เป้าหมายของคุณ ก็เป็นแค่ความฝันลมแล้งๆ เท่านั้นแหละค่ะ ลองเขียนตารางเวลาจริงๆ จังๆ แบ่งงานออกเป็นรายสัปดาห์แล้วเช็คความคืบหน้าทุกสัปดาห์เลยนะ ตัวคุณในอนาคตจะขอบคุณแน่นอน ข้อ สอง รอแรงบันดาลใจฉันรู้นะว่ามันน่าดึงดูดใจที่จะรอจนกว่าคุณจะรู้สึกพร้อม แต่เอาจริงๆนะ แรงบันดาลใจมักจะมาหลังจากที่คุณเริ่มลงมือทำแล้วต่างหากค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดจากรอจนกว่าจะพออ้อม เป็นเริ่มตอนนี้เลย แล้วคุณจะประหลาดใจว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหน ข้อ สาม จมอยู่กับข้อมูลมากเกินไป มันง่ายมากเลยที่จะอ่านไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้เขียนอะไรเลยแม้แต่คำเดียว กำหนดเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าข้อมูลวิจัยแบบไหนที่เกี่ยวข้องกับคำถามของคุณ โอยตรงแล้ว หยุดเมื่อมีข้อมูลเพียงพอแล้วนะความก้าวหน้าสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบค่ะ ข้อ สี่ อุปสรรคทางเทคนิค บางทีโปรแกรมสถิติของคุณอาจจะค้างหรือคุณหลงทางกับการวิเคราะห์ข้อมูล อย่าทนอยู่คนเดียวค่ะ ลองถามเพื่อนอาจารย์หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในฟอรัมต่างๆ การทำงานร่วมกันคืออาวุธลับของคุณเลยนะ และข้อ ห้า ไม่มีระบบติดตามผล ถ้าคุณทำนิดจริงหน่อย ไปเรื่อย งานมันก็จะยืดเยื้อไปตลอดกาลเลยค่ะ ลองใช้เครื่องมืออย่าง Notion Trello หรือแม้แต่ Google Sheet ที่แชร์กันเพื่อติดตามความคืบหน้าและทำให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ความจริงก็คือ งานวิจัยไม่ได้จำเป็นต้องใช้คนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แต่มันต้องการคนที่แค่ไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่คุณรู้สึกติดขัดก็ตาม เข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่ารอความสมบูรณ์แบบแบบเริ่มตอนนี้เลยทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่าที่คุณคิดแน่นอนค่ะ